同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน我叫韩老师คุณครูมีชื่อว่าหานชุนหยานะคะ วันนี้พวกเราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนที่พวกเราจะไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ 习作 习作 แปลว่าแบบฝึกหัดค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนที่เราจะไปลงมือทำแบบฝึกหัดค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วตามหาเราซื้อมาค่ะ หาเราซื้อจะพาพวกเราไปทบทวนคำศัพท์กัน ว้าว มาแล้วค่ะ ภาพที่หนึ่ง เอ๊ะ ภาพนี้คือภาพอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือ เต่านั่นเอง อ่ะ เต่าภาษาจีนออกเสียงว่า อูกุย อูกุย มาออกเสียงตามหาเราซื้อนะคะ อูกุย แปลว่า เต่าค่ะ เอาละค่ะ ภาพที่สอง เอ๊ะ ใครตอบหนังสือได้บ้างคะว่าภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วเด็กๆ ภาพนี้คือสุนัขนั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กมีใครจำได้ไหมคะว่าสุนัขภาษาจีนพูดว่ายังไงเอ่ย มาออกเสียงตามหาเราซื้อค่ะ跟着韩老师读一读小狗小狗小狗แปลว่า สุนัขค่ะ เอาละค่ะ เราก็เดินทางมาถึงภาพที่3แล้วนะคะเด็กๆ เอ๊ะ ภาพนี้คือภาพอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือ ไก่นั่นเอง มีใครจำได้ไหมคะ ไก่ภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย 跟着韩老师读一读อ่านออกเสียงตามหาเราซื้อค่ะ ตี จี จี แปลว่าไก่ค่ะ ภาพต่อไปนะคะเด็กๆ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือ ปลานั่นเอง เจ้าปลาน้อย ปลาภาษาจีนออกเสียงว่ายังไง เด็กๆจำได้ไหมคะ跟着韩老师读一读鱼鱼鱼แปลว่า ปลาค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาถึงภาพสุดท้ายแล้วนะคะ เอ๊ะ ภาพนี้คือภาพอะไรนะ ภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือ ลิงนั่นเอง เจ้าลิงน้อย จำคำศัพท์ได้ไหมคะ ลิงน้อยภาษาจีนพูดว่ายังไงเอ่ย 跟着韩老师读一读อ่านออกเสียงตามหาเราซื้อนะคะ โหจื่อ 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 แปลว่า ลิงค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆ เมื่อเราทบทวนคำศัพท์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นการทำใบงาน มาดูช่วยเราซื้อสิคะว่าใบงานที่1เนี่ยเป็นรูปภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพเต่าใช่ไหมคะ แล้วเต่าภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ ในเมื่อเด็กๆตอบคำถามเราซื้อได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ใบงานที่2 หน้าตาใบงานก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นภาพอะไรเอ่ย เมื่อเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นภาพอะไร ภาพนี้ก็คือภาพไก่นั่นเอง และไก่ภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ เมื่อเด็กๆตอบคำถามเราซื้อได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายสีรูปภาพที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้ให้สวยงามค่ะ ใบงานต่อไปค่ะ ใบงานที่3 ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ภาพปลาใช่ไหมคะ ปลาภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ เมื่อเด็กๆตอบคำถามเราซื้อได้แล้วว่าปลาภาษาจีนเรียกว่าอะไร หลังจากนั้นให้นักเรียนนะคะ ระบายสีรูปภาพที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้ค่ะ ภาพต่อไปภาพที่4ค่ะ เด็กๆตอบเราซื้อได้ไหมคะว่าภาพนี้คือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือสุนัขค่ะ สุนัขภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ เมื่อเราตอบคำถามเราซื้อได้แล้วว่าสุนัขภาษาจีนเรียกว่าอะไร หลังจากนั้นให้นักเรียนระบายสีรูปภาพที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้นะคะ อย่าลืมระบายให้สวยงามนะคะเด็กๆ โอเคค่ะ มาดูที่ใบงานที่5ของเรานะคะ เด็กๆรู้ใช่ไหมคะว่าเป็นภาพอะไร ภาพนี้คือลิงค่ะ ลิงภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ เมื่อเด็กๆตอบคำถามเราซื้อได้แล้วว่าลิงภาษาจีนเรียกว่าอะไร ให้เด็กๆทุกคนระบายสีรูปภาพที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้นะคะ ระบายให้สวยงามนะคะเด็กๆ
好的，今天我们学到这。โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนกันถึงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย 再见。